กระแต กระรอกหางมันจะกลมๆทุกคนจำไว้นะ
เหรอ
ถูก
มา
แม่นั่งเลยละมั้ง ต้องขายเยอะเลยขนาดนั้นหรอก
เกาะแรกของอ่าวมะนาวจังหวัดกระบี่ เกาะปอดะ ถ้ำด้วยมีถ้ำด้วย ทะเลแหวกครับ แต่ตอนนี้ยังแหวกไม่ได้
ต้องรอ5 โมงเย็น
ก็ทำเป็นเจตสกี้ครับ ขับได้
อันที่เรากินมันไม่มีผี อันนี้หน่อยมาที่ตรงนี้หน่อยนะ
เกาะน้ำครับ
ไปแล้วอีกเจอกันอยู่ก่อนหน้ามาไป
ทะเลแหวกเริ่มหายแหวกแล้วครับ
ครับของแท้ของแท้ เอออย่าแหยง
ไปตาเถอะมาจันแล้ว
โอ้นี่เหรอ เหมือนไก่ไหมครับท่านผู้ชม ไอ้หัวไก่นะครับนี่ ท่านเห็นอยู่
เป็ดมันเป็ดลูก
ฮะ ไก่ใช่ไหม
กอไก่ลุกขึ้นมาดูกอไก่
อ๋อ
เหมือนเต่าเหรอ
เหมือนไก่ไหมครับหรือเต่า โอเค ท่านเห็นอย่างไรก็เม้มมานะครับ
อันนึงไก่เหงาอันนึงไก่เกาะไก่
อาคุณบอกว่าลิเวอร์พูลมาเที่ยว กระบี่นะคะ
มาเห็นลิเวอร์พูลที่กระบี่
หลังจากตกรอบเอฟเอก็มานั่งเสียใจ
นี่เขาก็ตกรอบ แต่ไม่ผ่านเข้าเฉย
ลิเวอร์พูลหลังจากตกรอบมาเที่ยวไง เที่ยวที่ไหนคะ เกาะไก่ นายดูก็มาเที่ยวเหมือนกัน